เคี่ยวผัดไข่มดแดงกับหัวตีหัวตีหัวตีเคี่ยวหัวตีก่อน ครับ เย่เย่ไข่มดแดงยี่ซ่านมา เคี่ยวไปตีก่อน แล้ว ย่างมันก้าวไปไหนที่แม่มันมาตั้งตามแบบก้าวเสร็จเสร็จย่างเลยไข่มดแดงมาทำที่ ผัดไข่ มดแดงกับหัวตี เห็นแม่แกทำอ้อมดิ เคี่ยวหัวตีก่อนนะ แต่กับมันมันเอิ้น เอาเปิดเตอร์นั่น ทำกับข้าวไปทำงานเจ็ดประมาณไอ้เราอะ เคี่ยวหัวตีเคี่ยวกะตีเคี่ยวกะตีก่อน ใส่อ้อมตี
กูไม่มั่งก่อนเลย
เปิดเลย แม่ทำมันเลยน่ากินกับทำหอมดีแกเคี่ยวหัวตีเปล่าไปปั้นเองไง ก็หมดแดง เคี่ยวหัวตีก่อน หอมเทียมใส่ ก็ใส่มันมันเกินใครมาก็ตั้งก่อน
ตุ่มตุ้มตีน เช้า
อืม
น้ำไม่ไล่ต่อเช้าก็ไม่ได้ทั้งวัน
ตอกตอกเลย
นั่นแหละไอ้ พวกกินเหล้า
รอกไว้ก่อน
บอก
น้ำมากไปไม้แกงเหล็กก็นี่มาตั้งไม่เดี๋ยว ถ้าแต่นี่ปัดใกล้มันแนกมันเลยวะ เออน้ำมันแห้งเลย จิ้มเลยทั้งนั้นไหมเราได้จิ้มที่เราก็ตำตำ ไป ปัดใกล้หมดแดงก่อน ปัดหัวตีกับไข่มดแดง เดี๋ยวจะมองด้วยตัวยิน ผัดไข่มดแดงกับหัวกะทิ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ผัดแห้งเลยเดียว ออกมา มามามา เกี่ยวก่อนไปเลยต้องใจเย็นเย็นก็มันนี่ นานนะเนี่ย ก็ก็ตกอย่างใจเย็นเย็นเนี่ยประเทศนะวันนี้ จอกมันเปรี้ยวแม่ทำแม่ผมทำขึ้นวันนี้ ลอยว่าน้ำมัน ปลาแดงเด็กอะไรปลาแดงก็ตาย ปลาแดงอะไรนี่ น่ากิน ปัดตัวตีอะไรปัดนุ่งอะไรปัดตัวตี ปัดกะทิ อืม กับข้าวแต่ละอย่างไหวเสร็จเหนื่อย เนี่ย ปัดตัวตีปัดแดงนะอะไร หัวตีมันซึมไหนกันมัน มัน เปรี้ยว ลบ ตกกิโลเองนะ ปัดตัวตีปัดตัวตีให้แห้ง เหนื่อยเหมือน ปัดมันมันเล่นมันมันมันไม่จบ ว่าตีมันหอมดี เอา ถูกต้อง หอมตี หอมตีกลอง
ไม่มีน้ำมันลำบาก กูใส่อะไรใส่
ใส่อ้อม
มาเราใส่น้ำตาลแป้งหวานยัง
ชิมเลยที่อ่ะนี่เลยใส่นิดนึงแล้วใช่ไหมมั้ง
ใส่แป้งหวานเลย
เออใส่ไปนิดนึงแล้วใส่เลยเตียนชิมเลยเตียน มันอ้อมว่าตีนะพัดปะนี่มันไม่มันมัน
ถ้าพัดน้ำมันมันก็ไม่ไหวเลยเราพัดอะไรที่วันนั้น
เอ อมันเนื่นมัน แต่ว่าเตียนน้อมไอ้
อืมโอ้ย
เออเติมใส่แล้วกัน ปัดเองไงนิดก่อนเลยว่ะ
เข้มเหรอ
เข้ม
อืม
ไม่ใส่เกลือแป๊บเดียว โอ้โจรเอาคนนะปัดเองเนี่ย ทำมันแนวทำเตียงเย็นอะไรกิน
ยังโอเคนะ
มันเลื่อนมันนะพัดมัน พัดตัวตีอ้อมมัน
ไอ้ว่ากินวันนี้
อ้อมมันมันอ้อมมันว่าพัดกันไหน ครับเราได้ตายแล้วกับข้าวมันเริ่มกินแล้วประเดี๋ยว อืมเห็นว่าเป็ดตาเร็ว ลางแล้วปัดมันขึ้นมาแดงแป๊บไปแล้ว น้ำมันนอกไป อ่ะเราเจอไอ้นู่น ตรงไหนไอ้ ได้มาได้พอมั้งตัวแต่ไงเงี้ย ปวดแห้งด้วยเลยนี่ แห้งเลย หมดแห้งเดี๋ยวนี้ก็ทำเลยค่อยหมด
ลูกไฟให้เอ็นเอ็นให้เราวันนั้น เราเอาไป ไม่เรามาตุ้งตุ้งไอ้ตุ้งทุกคนเรา
ไม่เจอเลย
พัดน้ำมันไปเราเอาไปให้เราให้ไอ้อ๊อฟ พัดกันเดียว
มันเริ่มมัน
ฮะ
มันออกมันนะมันนั้นก็
ไม่ว่าอย่างนั้น
มันกินได้ว่าถ้าว่าเราสับมันเนี่ยมันก็ว่าสับปัดไอ้นี่ มันได้เลยนี่มันได้ไงนี่มันอะไรป้อน
เอ็นว่าเพลงนะชอบ
แป้งกันนะ
จริงเหรอเกี่ยวเพลงจริงเหรอ
แป้งกัน พอแล้ว ปั๊บ
มาหลงมันบอกเอามาเดี๋ยวแรกก็เราไม่เอาทำไมยายเผื่อนเลย
พอ แกงพริกดอกโม คนใต้ว่าแกงพริกดอกโมต้มน้ำไม่เดือด แล้วใส่ดอกโมต้มใน ก่อน แกงพริกดอกโม นะครับนะครับ ทำกินในร้อยของเรา ใครกินได้ไม่ได้เราก็ไม่ว่า ทำกินเองนักเลงพ่อก็ว่า แกงพริกดอกโม ปากกลางเลยแกงคั่วพริกแกงคั่ว น้ำเดือดก็ใส่หมู เหนื่อยแล้วแบบ น้ำเดือดใส่หมูต้มดอกหมูให้เปื่อยก่อน แกงพริกดอกหมูต้ม ดอกหมูอ่อนนะครับดอกหมูอ่อนดอกหมูอ่อนไม่ใช่ดอกหมูโน่ กระดูกหมู อ่อน ชิ้นใหญ่ไปมาได้แกงพริก แรงๆเอาไปเลย ปั๊บ น้ำเดือดน้ำเดือดใส่หมูแล้วเรามาเป็นคว้ามาสักพัก วับ เดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงต่อเดียว ทำไมเดือดนานนิด ต้มดอกหมูก่อนพอเปื่อยมันได้ข้าวเครื่อง โอ้ น้ำมันมันออกมาเนี่ย มันโม่มันโม่ น้ำมันหมูมันออกมา นี่น้ำมันไก่คอหมูเนี่ยต้มเม็ดเนี่ยมันตัดในยูทูบ มันช่วยรักษาไข่คอเรากัน ช่วยเรา ทำไปให้มันเดือดเต็มตีเดี๋ยวก็มันได้ มันนี่มันจะออกมาเป็นมัน นี่เกต ต้มดูไอ้เปื่อยหน้าน้ำมันกัดไส้เดี๋ยวก็มัน น้ำมันมันออกมาเดี๋ยว น้ำมันออกมาหมดเกี้ยวมันออกมา เนื้อมันจะได้นม ตักออกเม็ดมาดีไหม ไก่ข้อมันรักษาไก่ข้อเราก็ได้เนี่ย รักษาไข่ข้อกระดูกเราด้วยเนี่ย เดี๋ยวมันเนี่ย ก็ดูโง่ดูคนไปไหนกันหรอกเหมือนกันละใกล้ๆกันละ ต้มไม่เปื่อยสักนิดจนเปื่อยยุ่ยกินได้คนแก่ๆนะ ก็ใส่พริกแกงเดี๋ยว ใส่พริกแกงใส่เครื่องแกงมันพอหมดใส่เครื่องแกง เอ้ยร้อนเว้ยแม่ ทำจองให้ลูกไม่ใต้แล้วเหนื่อยกันเหนื่อยทำกับข้าวก็ทำเวทนาตากำ คนใต้ว่าเวทนา แกงพริกต้องไม่น้ำเครื่องแกงทำเองนะผมทำเองผมไม่ยุ่งเสือมาซื้อกินนั่นหรอก น้ำมันเนี่ยแกงพริก ทำไมน้ำแกงคั่ว แกงพริกใต้ ปิดกว่าก่อน เครื่องแกงทำเองนะครับไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อผมไก่ เครื่องปรุงไม่แนะนำนะครับใส่แล้วถ้าต่างคนต่างก็ชอบกันขอยไม่เหมือนกันก็แล้วก็เล่นไม่เหมือนบ้านพ่อแหละขออ้อยไม่เหมือนกันขออ้อยต่างกัน ใส่ไปมากโลด ผงนัว เกลือเรียบร้อย แต่ขออ้อยก็แล้วไม่เหมือนกัน คนเรา คนชอบเป็ดบางคนชอบจืดบางคนชอบเค็มบางคนชอบหวานเราจะปรุงเอาเองปรุงมันเอง สมสารทรมานมานานหลายปีหอมจังเลยวะใส่แบบรส ขาดคนเมตตาปราณี ขาดน้องพี่มานานแสนนาน พี่ถูกคนรัก กันรักจนซื่อสมสาร ใครพี่ไกลจากบ้าน สงสารสักคนเถิดสาว เสสังยังสงสารมันเรื่อยๆไป จะจนหรือรวยก็ตาย ด้วยหัวใจของพี่แหลกราน ใครขาดคู่ชีวิต ร้องเพลงตามไปแหม ชอบเนี่ยเนาะ บาดใจคนเรา ถ้าเพลงตายร้องครบเลย ก็มอมอมอ เธอจากไปหลายปี ยมเมื่อสุริยนต์ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง เพลงพุ่มพวงพุ่มพวง เออมาเคี่ยวไอ้เนี่ยปะเนี่ย เดี๋ยวเนื้อมันเปื่อยได้เราเคี่ยวไปในตั้งเนี่ยออกนี่มันเปื่อย มันจะเป็นเนื้อปะนี้น่ากินแต่ว่าหมูเนื้ออ่อนกระดูกหมูเนื้ออ่อน ตั้งแต่รังสิตจนไปติดบางปะอิน พหลโยธินมีของกิน ไม่น้อย แม่ค้าหน้าหวานมานั่งร้านแผงลอยปากนิดจมูกหน่อย มานั่งร้อยพวงมาลัย สะพานรังสิต เชื่อมติดใต้เหนือมีกล้วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือจดใต้ วันเสาร์วันอาทิตย์แขวนก็ติดมากมายแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายไปขายริม คลอง ริมทางระหว่างที่กล่าวนั้นมีแม่สาวหน้าขาวผิวผ่อง ผัดหน้าทาแก้มเสียแดงนั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริมคลอง ฝานแตงแดงแดงเป็นแผ่น ไม่อยากจะชิมแต่อยากจะชิมเจ้าของ แม่ค้าแถวนี้ล้วนแต่มีเจ้าของลาก่อนนะน้องโอ้แม่แตงเท้าตาย ตั้งแต่วันนั้น ผมผ่านไปมา ไม่เคยมองหน้า แม่ค้าคนไหน เบื่อรอยยิ้ม ที่อิ่มหัวใจล้วนแต่แตงเท้าตายเจ้าของเธอมี นะพอแล้ว นานเลย เหนื่อยเว้ย ทำลาวปัดโน่นลาวหมดใกล้หมดแดงแล้วเย่เย่ไข่มดแดงปัดใกล้หมดแดงแล้วกับกาสีเดี๋ยวพอ